สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่ตลาดดงมะไฟพี่น้องจ๋า เจอกันอยู่ตลาดนะคะ มื้อนี้มนิสาเป็นแม่ค้าพี่น้องจ๋า วันนี้มนิสาเป็นแม่ค้านะคะ ขายแทนคุณยายพี่น้องจ๋า ขายแทนคุณยาย อันนี้เอาไว้ให้คุณยายสองถุงเด้อนี่ ส้มผัก
ตาให้จะไปกินส้มผักเด้คุณยาย
บอกคุณตา คุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อ
ยายซื้อตลอด
ใช่ เอาต้องมีติดตู้ ต้องมีติดตู้ อันนี้ร้านคุณยายพี่น้องจ๋า
เจียงแล้ว
ยายกิน
ร้านคุณยายนะคะ
หายเร็วๆ นะ
อ๋อ เห็ดบดคุณยาย เห็ดบดคุณยาย เมื่อได้กองหนึ่ง
เห็ดบดไม่ขาย
<laughs>
เขาสิว่าเห็ดบดมาจากไหน
อันนี้ 50 บาท คนยังบ่หลายพี่น้องจ๋า หากะบ่ายโมง คนยังบ่มา ตอนค่ำๆ พุ้นละ 4 โมง 5 โมง 4 โมง 5 โมงนะคะ
ผมมาถามอยู่
ย่างเลาะพี่น้องจ๋า ย่างเลาะ เดี๋ยวคนสิหลายมาขายของให้คุณยายนะคะ มาเดินชม มาเดินชม แต่ของก็ยังบ่หลายเนาะพี่น้อง ของยังบ่หลาย เดี๋ยวมาแลงก่อน เดี๋ยวอีกจักหน้อยหั่นละ อ๋อ มาขายของที่นี่เหรอ
แม่
โดนละ
โดนแล้วจ้า เอ้ยมาเอ็ดสูงยามบ่าย ยามเช้าเอ็ดงาน
อ๋อ เฮ็ด เอาเข้าเช้าตลอดเลย
บ่ ยามเช้าเอ้ยไปเอ็ดเช้าฮอดเที่ยงแล้วเอ้ยก็ออกมาขายของ
ตั้งได้ทั้งสองต่อ เช้าก็ได้ แลงก็ได้อ๋อ
เนาะ
ป้า เห็ดเฟืองงามกระโด ถุงละ 20 บาท มาขายของแทนคุณยาย
บ่ ได้หยังมาขาย
ก็ผักอยู่สวนหั่นล่ะ คนยังบ่หลายพี่น้องจ๋า คนยังไม่เยอะเลย
เยอะเดี๋ยวนั่งมาดู ได้ขายดี ขายดี อยากขายแท้ๆ
ขาย
แม่ค้าก็คนสวย
สวยค่ะ
ตู้มั่งรักแม่นหยังมีหมดผู้ ตามหมู่นั้น ตะไคร้ ผัก
อ๋อ
เครื่องทุกอย่าง
ป้า มัดบักใหญ่บักใหญ่
มัดบักใหญ่นาง มัดละ 10 บาท ย่อขึ้นนางย่อขึ้น
ป้า
โอ้ 10 บาทอยู่
กับบักใหญ่ โอ้ย 10 บาทพี่น้อง
แม่ไผบ่ซื้อกับผู้นั้นน่ะบ่มีเงิน อันนี้ก็ผูกมันบักใหญ่ผักขึ้นทรายก็ดี
แม่น ป้า
ปัจจุบันนี่แหละผักบุ้งขึ้นทรายมีหมดกระลอกกระลำ
อ๋อโอ
ขอแต่เพิ่นซื้อ้ ถ้าไลฟ์สดสุดมันเฮงคักแล้วยังจะขายอยู่ โอ้กระพุ้นทิ้งค่าตะไคร้มันมีพอ
ครบสุดมานี่ครบสุดเลยเนาะ
เออครบสุดมา
ไม่ต้องเดินเลยมาร้านนี้ครบสุดพี่น้องจ๋า
สุดหวามีหมดส่วนผู้แนวใหญ่
แม่ค้าก็สวย
จ้าแม่ค้าก็คนสวย
<laughs>
สวยทุกซอย
ได้งานคือกัน
แม่ค้าคนสวย
เอาส้มไหมคะ
ส้มก็เป็นตาแซ่บเนาะ
จ้า
ส้มเนื้อส้มหมู
ส้มเนื้อข้าวโพดด้วยสวยมากมาก
ส้มเนื้อส้มหมู อ๋อ แมนแมน
ถุงละ10 บาทก็ตั้งใหญ่นี่
ป้าถุงละ10 บาทบักใหญ่บักใหญ่
เลือกเอาเลยค่ะ ฮ้อนๆนั่งไม่เอามา
แมนเออปลาแดก ปลาแดกยังบ่เปิดกินยังบ่ออกแมันบ่
โอ้ยอย่าเผาเปิดค้อนสิเป็นลมแล้วนี่
<laughs>
ใครจะทำไหนก็พากันไปบอก
ไปพี่น้องจ๋าไปหาขายของให้คุณยายนะคะ ไปหาขายของให้คุณยายก่อน
มันบ่อยากนะ ผักหวานสด5 บาทค่ะ
ขายของพี่น้องจ๋าเมื่อนี้เป็นแม่ค้านะคะ ที่คุณยาย เก็บมาที่สวนนั่นแหละพี่น้องจ๋านี่เอามาก็ขายแบบนี้ นี่10 บาท จานละ10 บาทพี่น้องจ๋า ผักเก็บมาที่มนิสาเก็บมาแล้วพี่น้องจ๋ายามมื้อเช้าคุณยายจะมานั่งขายแบบนี้ทุกวันเลย คนยังบ่หลายเนาะ คนยังมาไม่เยอะ
โรงเรียนผีของคนมีหลายเนาะเออตายเนาะ คนมีหลายเลย
ใบโหระพา
ก็บ่มีเงิน ลั่นไปเลยเนาะลงไปเนาะก็